สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ต่างๆมากมายเลย อยู่ที่สวนสัตว์จำลองของเราวู้ฮู้ มีสัตว์อะไรบ้างนะ
แม่บอ กว่าถ้าคลิปนี้จบถ้าไป
มาดูเลยตัวแรก elephant ช้าง พี่ช้างตัวใหญ่ของเรา ว้าว โอ้ยพื้นที่เรามีจำกัดนะ เราเดินได้แค่นิดเดียว ช้างจะไปกินแครอทแล้วเนี่ย elephant ช้าง กอริลลา โอ้โห กอริลลาของเราสีชมพูแป๋นแหวนเลย pink สีชมพู เปิดสวิตช์ตรงก้นนี่เลย อ้าว ลุย โอ้ย จะมาพังเมืองของเราแล้ว เอากล้วยไปกินอ้ำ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  buffalo ควาย buffalo ควาย ควายสีชมพู ช้างน้อย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อ้าว พี่ช้างเราไม่ติดอีกแล้ว โอ้ เหมือนจะอ่อนแรงเหมือนถ่านจะหมดนะ งั้นไปพบกับพี่ม้าดีกว่า
แม่เมื่อกี้จบคลิปหรือยัง
horse ม้า เดี๋ยวถ้าเราจบคลิปนะ เราจะพาไปดูเลเวล2โหดมาก สวนสัตว์ที่อยู่อีกพื้นที่หนึ่ง
แม่ถ้าแม่ไถนานอ่ะแม่ได้ไปถึงเลเวล3
เห็นแม่ไก่ โอ้แม่ไก่อยู่นี่
เลเวล4สร้างเสร็จแล้วแม่
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลเวล2กันเลย ตามมาเลยเพื่อนๆ โอ้โห นั่นเลเวล2ของเรา เป็นเมืองแห่งก็อดซิลล่า
เลเวล3
และมีโซนิกด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะ
เลเวล 4
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ รอดู EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย